เหมือนหลวงปู่ท่านปรารภไว้ นะ ปรารภไป เพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรม นี่งานปฏิบัติธรรมนี่เป็นงานของหลวงปู่ท่านริเริ่มเสริมขึ้นมาก่อน เป็นคนได้เริ่มไปก่อน ให้พระเข้ากรรมให้เข้าพระปฏิบัติธรรม ให้ไม่ออกเมื่อบวชชีพราหมณ์ หลวงปู่สุขเนี่ย ท่านเป็นคนที่เริ่มไว้ เข้ากรรมปีแรก 2510 อยู่ที่วัดบ้านบึงวิชัยโบสถ์ตั้งขึ้นมือนี่ หลวงพ่อมาเขาอยู่เนี่ย เป็นเจ้าคณะตำบลนี่ไหม เป็นเจ้าคณะตำบล07แต่ว่าเขากรรมอยู่นี่ว่าเคยเข้ากรรมจักเถื่อว่าเขาอยู่บ้านบึงเนี่ย <laughs> หลวงพ่อยังพยายามหา มองตูบยังไม่ยังมองได้ตูบครับ แต่ก็ค่อยมาทางด้านพี่นะ เอา หลวงปู่พรหมจะในวัดนะเพิ่งกับวัดทิมแอบมากแล้วนี่นะ บริจาคแอบมากลงในมือซิมนัง ยังเท่านี้นะมือแอบหมาก แอบหมากอะไรนะ แอบหมากทอง แอบหมากเงินเพิ่น ในเริ่มมาเนี่ยหลวงปู่สุขคนเริ่มมา เพราะฉะนั้นก็ นโยบายนี้ท่านก็วางไว้เป็นหลัก เป็นหลักของจังหวัดกาฬสินธุ์ ถ้าหมู่บ้านใดวัดใดจัดงานวางศิลาฤกษ์ จัดงานยกช่อฟ้าจัดงานฝังลูกนิมิตจัดงานพระราชทานเพลิงศพ 3-4 งานเนี่ยท่านไม่ให้มีมหรสพ ท่านไม่ให้มีมหรสพให้ ไหว้ขาเนื้อเบื่อป่า ให้กินของไม่มีเลือด แอนว่าไม่เห็นท่อน มันบึงแค่ก้อนมูลวะ กินเขาก็ไหว้บักขามนะมันอยู่นี่ ถ้าเขากำมันบึงกินเขาก็ไหว้บักขามก็ซุปมาใหม่ แกงพระกิเล็ก โอ้ เกือบตาย <laughs> ว่าได้กินปลาว่าได้กินเนื้อ เพิ่นก็ว่า ของมันมีเลือดเนี่ยมันมีแต่อานิสงส์หลายเราบริขาเขา ไปบังคับกินปลาก็ไปฆ่าเขากินเนื้อกินงัวกินกล้วยก็ฆ่าเขา กิน สัตว์เดี๋ยวที่ไปเลยไม่เอาไปกินมันฆ่าเขามัด ไปกิน ซุปน้ำไม้ของไม่เลือดเนาะ ก็ถือว่าเบาบางลง เนี่ย ที่แรกคนก็ว่าจมเนี่ยจมมาหลวงปู่เห็นได้เห็นบุญ ที่เป็นบุญบ่วะ คนบอกนะ ก็จริงนะมันเพิ่ง ผมเคยได้บุญหลาย บุญไม่ได้เบียดเบียนผู้ใด ไม่ได้เบียดผู้ใด เฮ็ดแล้วก็สบาย จากนั้นมาก็เลยปฏิบัติมาเรียนจนถึงทุกมื้อนี้ ทุกมื้อนี้ยังเฮ็ดอยู่ แต่ว่าอาหารนี่บ่ ค่อนข้างที่เหมือน ที่ตามมัธยาศัย แต่มหรสพบ่มีคือเอา ถอดศีลก็มียกโซฟามี ว่างเสด็จก็มีพระธรรมสุก็มี อันมีคือมือสุดท้ายแล้วงาน ไปฉลอง นี่คือมรดกของหลวงปู่ เพิ่นฝากไว้พวกเรา เพราะฉะนั้นก็ เข้ากับสารต่อ พอหลวงปู่มันเหมือนแต่หลวงพ่อ เจ้าคุณพระเทพปัญญาเวที ก็เอานโยบายมาสานต่อไป ปฏิบัติสืบต่อไป ให้ญาติโยมเราเข้าใจ ว่าการปฏิบัติมันมาจากไสมาจากหลวงปู่ก่อน หลวงปู่คนนี้เริ่ม คนบ้านบึงเรานี่แหละ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ เอานโยบายของหลวงปู่มาใช้เอามาใส่วัดเท่ามือ ปกติกัน วัดกลางมันก็ได้จัดเยอะ ปกติวันจุดวันที่3ที่4มันได้จัด ผู้หน่วยราชการก็มาจัดแต่เราเอาก่อนเพิ่น เอาวันที่2กับที่3ที่3แล้วก็เวียนเทียน พรุ่งนี้พวกเราทั้งหลายก็จะได้ประกอบพิธีเวียนเทียน ร่วมกับคณะสงฆ์ อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ โดยมีหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดเป็นประธาน เพราะฉะนั้น เวียนเทียนเนี่ยจะเวียนเรายังมีโบสถ์เอาศาลาเนี่ยเป็นปูชนียสถาน ปูชนียวัตถุเวียนรอบ อ้อมศาลา เป็นรอบศาลา เวียน3 รอบ จบแล้วเราก็ไปวางธูปเทียน ที่หน้าพระ หลวงพ่อนาคปก หลวงพ่อเจ็ดเก้าเสียน วางเสร็จ ไปแค่ เตรียมไว้แล้วนะ เราจะไปเอาดอกไม้ที่ไปวางบูชาหลวงพ่อนาคปก ที่หอที่สร้างวันเสร็จนะ เพิ่นให้ไปแล้วว่าท่านในมุ่ง อันนี้ก็เป็นปัญหาอีก ยากไม่ออกเลย ไม่ออกเลยเมื่อเจ้าเบิ่ง เป็นหน้าที่ไม่ออกเขาจะได้สร้างได้มุ่งได้ ตัวทั่วไปแหละไปที่มุ่ง เริ่มมุ่งเดือนมืออื่นละไป เริ่มมุ่งเดือนมือนี้อะไร เริ่มมุ่งไปเลย มุ่งหลังคาหลวงพ่อ นาคปกหลวงพ่อเก้าเศียรไป จะได้บุญกุศลหลายๆนะ แล้วก็เวียนเทียนนี่3 รอบ เวียน3 รอบ เสร็จแล้วก็วางดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็จบ ก่อนที่ถึงเวลาเวียนเทียนนั้นในพิธีอาจจะมีวิธีแบบกิจกรรม บางอย่าง ก่อนพิธีนั้นให้เป็นพิธีรีตองหน่อยนะ นั่น คือกำหนดการเวลาเราทำงานวันพรุ่งนี้ ญาติโยมก็จะมาร่วมสมทบหลาย ธรรมะตามเพิ่น บอกไปก็อาจจะมีโยมมาเพิ่มอีกจักเพิงหนึ่งต้องห้อง จะเต็มศาลาพอดี ส่วนอาหารการกิน อาหารการกินถ้าไม่มีแล้วก็ ภาวนา หิวนอหิวนอ นะ ไปแพง ถ้าบ่มีผม หิวนออยากเขานอ <laughs> ภาวนา หิวก็รอหิว เขามันอิ่มบอกว่าอิ่ม <coughs> กำหนดภาวนา